ผมนัดเดลเล็กนะครับ ผมจะมาทดสอบการรับน้ำหนักของตัวคานนะครับว่า มันได้ 2 ตันจริงไหม นะครับ แต่ผมจะวางที่ 2 ตัน 200 กิโลนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดมีจำนวนบอกไว้อยู่นะครับ 300 ตัว 300 ตัว แล้วก็ 312 ตัว ตัวนี้นะครับกระดูกงู แล้วก็พาเลทนี้อีก 312 ตัว รวมน้ำหนักแล้ว 2 ตัน 2 ผมก็อยากรู้ว่ามันจะหักไหมให้มันหักแม่งไปเลยนะครับ มาดูกัน จะหักไม่หักดูกัน ให้มันหักไปเลยนะครับ จะได้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย เอาเลยนะ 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 ได้ไหม อยากไหม อยากไหม ได้ไหม ดูดิ ลั่นไหม เอามาดูครับ ดูครับ นี่คือ 2 ตัน 2 นะครับ overload นะครับ วางเกิน 200 กิโล นะครับ ไงครับ ทั้งหมดนี้คือ 4 พาเลทนะครับ มีจำนวนบอกนะครับ ว่าเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ไม่หักนะครับ สรุปคือไม่หัก 2 ตัน 2 ไม่หักนะครับ จริงๆแล้วตัว rack เขาจะมีค่า safety factor อยู่ในตัวอยู่นะครับ นี่คือการวางเกินน้ำหนักนะครับ ยังรับได้ครับ ขอบคุณครับนัดเดลเล็ก